นอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ทุ่มนิดๆ อืมมด มันแมลงลูกแมลงแม่บี้แมลงให้แหม นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ากลางคืนคงจะอยู่แถวๆนี้แหละแม่อ้อมว่านะเพราะว่าเช้าก็ โผล่มาเร็วอยู่ แป๊บเดียวก็มาแล้ว ก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่เจ้าขอดก็ยังไม่เห็นเพราะนี่ก็สามทุ่มละอยู่ตั้งแต่ประมาณทุ่มนิดๆอะแม่อ้อมนั่งอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ นี่แม่อ้อมก็เข้าไปกินข้าวทำนู่นทำนี่เดี๋ยวจะทำความสะอาดน้องห้องตายละ ปึ๊ดก็ยังนอนอยู่ที่เดิมลมเย็นแล้วก็ พอตอนกลางคืนเนี่ยแม่อ้อมไม่ได้เดินเข้าเดินออกมาทำอะไรเขาก็จะ เอ่อสบายหน่อยนึง กลางวันก็คอยป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมาละค่ะเมื่อกลางวันแดดเปรี้ยงก็วิ่งมาแม่อ้อมก็ให้กินขนมแมวเลียแล้วก็บังคับให้กินข้าวกินน้ำ พวกข้างในก็อยากจะออกไอ้นี่ก็นอนน่าสงสาร โอ้ยแม่อ้อมนะใจบอกไม่ถูกเลย เราก็ไม่อยากจะไปบังคับจิตใจมันนะคะ เพราะมันเป็นแมวแบบเนี้ยชอบแบบ อิสระเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปบังคับมัน แต่มันก็ไม่กลับบ้านมันเลยนะ ไปเฉพาะตอนเย็นๆที่ตามแม่อ้อมไปบางวันเท่านั้นเองนะแต่ปกติแล้วคือจะอยู่แถวๆเนี้ยป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆเนี้ย ถามว่าแม่อ้อมอยากเอากระบะทรายใส่ให้มันไหมอยากนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มันตัวเดียวแล้วแม่อ้อมก็ไม่รู้ว่าตัวอื่นนะมีปัญหาเป็นโรคเป็นอะไรหรือเปล่าแต่มันนะแม่อ้อมก็ไม่รู้อีกว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าไง ดูสิคะเนี่ยแทนที่จะนอนที่ดีๆถามว่าตรงนี้สะอาดไหมก็สะอาดแม่อ้อมก็ล้างบ่อยอะค่ะ แต่มันมีมาลงแมลงอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่อ้อมก็หยอดนะเอายามาหยอดมาลงแมลงมดมดอะไม่ให้มีแม่อ้อมก็จะหยดยาไว้ ลมมันเย็นกว่าข้างในอีกอะค่ะไม่ต้องมีพัดลมเลยแต่ทีนี้ยุงมันกัดไง มีไหมก็มีนะ มีไม่เยอะเท่าไหร่ยุงเพราะมันสว่างมากมันไม่ได้มืด หลับค่ะ กลางวันไม่นอนมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้มัน โถลูกเอ้ย แม่ละสงสารสงสาร แล้วมันก็ไม่เอาไอ้พวกนั้นเลยอ่ะไม่ชอบค่ะบอกตรงๆนะว่าขนาดไอ้ขอดเนี่ยเข้าใกล้ก็ไม่ค่อยได้นะคือเดินไปเดินมาได้แต่ไอ้ขอดอ่ะบางทีมันเล่นแล้วมันก็เล่นไม่เป็นมันก็งับอย่างเงี้ยแล้วปื๊ดมันก็ไม่ชอบแล้วบางทีปื๊ดมันก็จะแบบเข้าใกล้นิดนึงมันก็จะคอยแบบยกมือขึ้นไม่ให้ไอ้ขอดเข้าใกล้เลย แต่บางทีก็เห็นมันไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็ไม่เข้าใจนะมันก็อยู่กับไอ้ขอดสองตัวไปไหนมาไหนบางทีมาพร้อมกัน อ่าเดินออกมาแบบตามตามกันมานะแม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่ก็เห็นปื้อจะไปฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกัน แต่แถวนี้เขาก็ไม่มีใครรังเกียจแมวอะค่ะ และอีกอย่างเขารู้ด้วยว่าแม่อ้อมเลี้ยงมันอยู่ไง เบื่อเลย หลับค่ะ หลับไปนะ แม่ไปทำงานต่อนะลูก ตรงนี้แม่อ้อมก็จะมีอาหารมีน้ำไว้ให้ ก็จะคอยเปลี่ยน เดี๋ยวบางทีดึกๆแม่อ้อมก็เปลี่ยน บางทีก็เดินไปเดินมาแม่อ้อมก็เปลี่ยนน้ำให้ อาหารบางทีก็ไอ้นักรบมันก็เข้ามากินค่ะ นักรบมันเดินเข้าเดินออกด้วย เพราะว่านักรบอ่ะน่ะฉี่ใส่ทั้งกล่องฉี่ใส่ทั้ง ที่ลับเล็บมันเลยอ่ะ นอนสบายค่ะ ไม่มีใครกวนใจ ไม่มีใครมายุ่ง ลูกเอ้ย แทนที่จะได้นอนดีๆ แม่อ้อมห่วงที่สุดคือเรื่องหน้าฝนเนี่ยแหละ แต่ว่าถามว่ามันมีที่หลบไหมมันก็อย่างที่บอกค่ะ ยังไงมันก็มีที่หลบ แต่ว่า คือใจเราอะอยากจะให้มันอยู่กับเราไง ไอ้ลูกหมา เมื่อคืนก็ชักค่ะ สี่ทุ่มกว่า แม่อ้อมได้ยินเสียง ออกมาก็ กำลังจะ คือนอนคว่ำแล้วอะจะลุกแต่ลุกไม่ได้ไง แม่อ้อมก็ต้องอุ้มออกมา แล้วก็เช็ดถูห้องให้สักพักหนึ่งก็กลับเข้าไปนอน อากาศมันร้อนจริงๆ แต่ขนาดตรงนี้มีลมนะคะ ลมแรงนะคะ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ ลมแรงนะคะ พอปื้ดมันอยู่ข้างนอกมันจะนอนแบบลมมันจะแรงอะ มันชอบ แต่มันทะลุเข้าไปในนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง ทะลุแค่นิดหน่อย นอนแหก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 พัดลมสองตัวนะคะ ค่าไฟ ค่าไฟมันเยอะก็เพราะเหตุนี้เนี่ยนะคะ จ่ออยู่สองตัวนะคะ น้องตัวใหญ่